ลูกเก่ง
แจ้งก่อนแจ้งก่อน
ไม่มัน
แจ้งก่อน
มันจะหนีมันจะหนีจริงๆจำได้แล้วมันทำท่าหนี
แม่แม่ ไม่ฮะ
เนี่ยเรียกแล้ว
อะไร เรียกใครคะ เรียกใครมั้งหรือเปล่า
หนีไปไหน
เรียกใคร ไม่
โดดนะโดดนะโดด
ไม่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 
โดดแล้ว โดดมันจะหนีเราจอ
เรียกใครเรียกใคร สีเข้ากับไอ้แผ่นปูนเลย
จะหนีเรา มันจะหนีไงมันจะหาทางหนี
ปั๊บปั๊บ
เอาอย่า
เออเขาจะนอนนี่ไปก่อนเขาเอาออกเลยหลบบังแสงเออ
ไม่นะ
เขาจะนอนเนี่ยโชว์
อ๋อเขาจะนอนที่เขา
เขาจะโชว์
มาเร็วโอ้ยจ้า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  ดีแล้วนอนไป ไปไปแล้ว หูลือป่ะล่ะหูตูป่ะ
อย่าให้ตกใจ
ไอ้ยา แมวเหรอ
โอ้ คุยด้วย
เอามา เอากิ้งกิ้งก่อน
โอ้อ้อนอ้อน
ไอ้ก็กลัวเธอ มันกลัวเธอ
บังแสง
ตัดไปแล้ว
ไฟก่อน
มา ดีเขาล้างมือมาแล้วมา ผมไม่ล้าง
แมวแมวก่อนแมวก่อนแมวแมวก่อน
อ๋อแล้วอย่าไปมัน
แมวก่อน
เข้า
แมว
มันไม่ร้องหรอกมันร้องไปแล้วเมื่อกี้
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
มันไม่ร้องหรอก
แมวแมว
ไป